นมัสการขึ้นเนื้อเสียนมาจุดธูปจุดเทียนเวียนวนวันทาทุกทิศ ลูกจะไหวเดชฤทธิ์องค์พระสิทธา
เอามาละเว้ยเอ้ยมาละว่า มาจ๊ะทิงจา เพื่อนกันไทย ยกมาเป็นขบวน ชวนกันมาอวยพรการ์ตูนไทยชื่อดังกระชอนยกขยงมาพบหน้าแฟนๆขอบ ขอ วิงวอนเทพไทยทุกลา ได้เมตตา คำข้าปฏิญาณ ลง ผิดพลั้งเป็นพาน ทิ้งสันดานแล้วมาที่ข้ากระทำ เกิดมาใช้เวรเกิดมาใช้กรรมเกิดมาใช้เวรเกิดมาใช้กรรม เกิดมาใช้เวรเกิดมาใช้กรรมเกิดมาใช้เวรเกิดมาใช้กรรม อภินิหารขวานฟ้าหน้า ดำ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  จุติมาจากสวงสวรรค์ มหัศจรรย์ขวานปราบอธรรม อภินิหารขวานฟ้าหน้าดำ น้อมรับคำเทวาประทานพร เปรี้ยงเปรี้ยงฟ้าแลบแปลบแปลบปราดอสุนิบาตตามฟาซัดดัสกร เปรี้ยงเปรี้ยงศัตรูร้ายกระเด็นกระดอนฤทธิพิรอนก่อกำเนิดกายา เก่งแสนเก่งเป็นมนุษย์แสนสุดวิเศษ คงทนพระเวทเดชแก่กล้าสตราวุธสุดร้ายใดในโลกา อภินิหารขวานฟ้า กล้าเข้าผจญ เกิดมาใช้เวรเกิดมาใช้กรรมเกิดมาใช้เวรเกิดมาใช้กรรม เกิดมาใช้เวรเกิดมาใช้กรรมเกิดมาใช้เวรเกิดมาใช้กรรม อภินิหารขวานฟ้า หน้า ดำ
หน้าดำปีเลย อย่าหัวเราะเยาะฉันเหมือนในพวกนั้นนะไอ้หน้าดำ
ไม่หรอก มาล้างหน้าออกก่อนเถอะเดี๋ยวจะพาไปหาแม่ให้เองนะ ก้มลงสิ
แม่จ๋า
<laughs>
ล้างหน้าให้บ้างเอาไหม
เอาไหมล่ะฮะ
ขอบใจนะแต่ล้างยังไงมันก็ไม่มีทางหายดำหรอก
เฮ้ยอะไรกันวะนั่นน่ะ
โอ้ดิ จริงเหรอ พ่อจ๋าแม่จ๋าต้อยกลับมาแล้วจ้าพาเพื่อนมาด้วยจ้าดูสิเนี่ยดูสิแม่
ว้าย
เอา
ระวังนะระวังไอ้หน้าดำนั่นนะระวัง โอ๊ยตายแล้ว
เฮ้ยออกไปนะไอ้หน้าดำออกไปเดี๋ยวนี้แล้วอย่าเข้ามาอีกอย่ามายุ่งกับลูกข้าไอ้หน้าดำ ไอ้ลูก
โอ๊ย พี่ขวัญ
เข้าบ้านกันเถอะลูกไอ้หน้าดำนี่มันตัวซวยเดี๋ยวเราจะซวยกันไปด้วยนะ
ปิดประตูเร็วๆ
เฮ้ย เฮ้ย
นี่รู้เรื่องไอ้หน้าดำไหมมันจะทำให้บ้านเราซวยอ่ะนั่นไงมาแล้วทางโน้นอ่ะ
เคลี้ยงมันเลยเคลี้ยงมันเลย
ตีหน้าผีหน่อยสิ
มันถูกแต่ว่าคงเลียวแล้วเนี่ย
ไปเลย
โอ้ยพวกเรารีบหลบกันเลยเดี๋ยวมันจะมาฆ่าเรานะไปเถอะอย่าอยู่เลยไปเร็ว
ชีวิตเราเกิดมาเพื่อทำอย่างเดียว
แล้วก็ขวานกลับมาแล้วเหรอลูกเอ้าทำไมทำหน้าบอกบุญไม่รับอย่างนั้นล่ะเหรอ
ถูกไอ้พวกนั้นมันไล่มาอีกหรือไงล่ะฮะพ่อบอกเองแล้วนะว่าอย่าไปเล่นกับมันบอกตั้งไม่รู้กี่ครั้งแล้วก็ไม่เชื่อพ่อนี่นะคราวหน้านะพ่อไม่ให้ออกมาอีกแล้วนะ
แม่
ว่าไงลูก
แม่จ๋าหนูยังไม่ได้บอกเลยว่าถูกพวกเขาไล่มานะพ่อพูดเองแท้ๆเลยนะจ๊ะแม่ หนูเอาไปเล่นกับเพื่อนๆมาสนุกสนุกจ้า
สนุกเหรอฮะ
พรุ่งนี้แม่ให้หนูออกไปเล่นกับเพื่อนๆอีกนะจ๊ะนะแม่นะ
เอ้าถ้าสนุกก็ไปเล่นเถอะลูกขวานแม่ไม่ห้ามเจ้าหรอกนะ
จ้ะแม่
เอามานี่มา
อืม
เออเฝ้าบ้านให้ดีนะไอ้จ้อยลูกพ่อ
จ้ะพ่อ
และอย่าออกไปไหนนะลูก
ไปเถอะแม่เร็วเข้า
บ๊ายบาย
เฮ้ยไอ้จ้อยมาอยู่คนเดียวเลยเฮ้ย
ว่าไงไอ้จ้อยหน้าดำ
หน้าด
ำใครกันวะไอ้หน้าดำอ่ะ
ก็เองนะดิหน้าดำเป็นตาโบ
ใช่แล้ว
จะบ้าเหรอหน้าข้าไม่ดำสักหน่อย
เอ็งอะมันเป็นพวกไอ้หน้าดำแล้วพรุ่งนี้เอ็งก็ต้องหน้าดำเหมือนไอ้ขวานด้วยแหละ
เฮ้ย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 พวกแกอย่าไปล้อมันสิวะเฮ้ยไปไอ้จ้อยไปเล่นกันดีกว่า
ไม่ได้หรอกพ่อแม่ข้าให้เฝ้าบ้านว่ะ
มันไม่ไปหรอกมันจะล้อเล่นกับไอ้หน้าดำนะสิ
ใช่แล้ว
พวกเราไปกันเถอะ
ไปดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ยหนีไปไหน
โอ๊ย
หน้าจิ้มคออีกแล้วเฮ้ย
หน้าเละเลยหน้าดำโป่งแล้ว
ลูกขวานลูกขวานเอ้ยออกมานั่งอยู่นี่เองเออไหนว่าจะออกไปเล่นกับเพื่อนๆยังไงล่ะ
อ๋อกำลังจะไปนะจ๊ะพ่อ
อย่าไปไกลนักนะลูกขวานแม่เป็นห่วง
โอ้ยจะไปห่วงมันทำไมไม่มีใครทำอะไรไอ้ขวานได้หรอกยายเอ้ย
อย่ามาทำเป็นรู้ดีนะแต่เท่าเดี๋ยวแม่ทุ่มในกะละมังซะเลยยังไม่เข็ดนะยังไม่เข็ด
แกน่ะจำไม่ได้หรือว่าเจ้าขวานน่ะมีขวานวิเศษคอยปกปักรักษาอยู่แล้วใครก็แตะขวานวิเศษไม่ได้นอกจากไอ้ขวานคนเดียวเท่านั้น
นั่นมันตั้งนานแล้วนะอีตาเท่าขวานวิเศษอาจจะไปอยู่ที่อื่นก็ได้ตอนนี้ค่ะ
ขวานวิเศษอะไร อืม นี่ ขวานวิเศษเหรอไม่เห็นจะมีเลย ขวานวิเศษขวานวิเศษ ขวานวิเศษเหรอ อืม อืม
สบายใจจังเลย ฮะ โอกาสเหมาะละวะ เจ้าซ้ายขวา เจ้าขวานฟ้า
นี่ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
คราวนี้ไม่มีขวานมาช่วยเจ้าหรอก ฮิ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 ไปดีกว่า
ขวานวิเศษขวานวิเศษช่วยด้วย เฮ้ย เฮ้ย ขอบใจนะพี่ขวานจะไปไหนกันดีล่ะ ว้าว โอ้โหสวยจังดูโน่นสิยอดไปเลยเฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยพี่ขวานช่วยด้วยพี่ขวาน พี่ขวานอยู่ไหนพี่ขวาน ช่วยด้วย พี่ขวานเฮ้ย โอ้โห ตกใจแทบแย่พี่ขวานขอบใจมากเลยนะที่ช่วยไว้ เออยังสนุกอยู่เลยอะพี่ขวานพี่ขวานช่วยพาไปไกลๆกว่านี้หน่อยสินะพี่ขวานฉันอยากเห็นวังว่าเป็นยังไง
อีตาเฒ่าวันนี้ตำข้าวอะไรกี่ครกฮะ
สี่จ้ะ
พ่อจ๋าแม่จ๋าโอ้ยวันนี้สนุกจังเลยฮะ
สนุกมากเลยเหรอลูกขวาน
สนุกมากที่สุดเลยละจ้ะ
ไปเล่นกับใครมาล่ะอย่าโกหกนะเพราะพ่อไปที่ลานสเก็ตมานะเห็นเด็กๆเขาเล่นกันอยู่แต่ไม่เห็นแกเลย
อีตาเฒ่าแกจะมาจับโกหกอะไรลูกนักหนาฮะเนี่ยแกเนี่ย
ไม่ได้สิเกิดเป็นลูกข้านะโกหกไม่ได้นะถ้าโกหกแล้วก็จะตีให้ลายไปทั้งตัวเลย
ขวานอย่าโกหกนะลูกบอกแม่มาตามตรงวันนี้ไปไหนมาลูก
วันนี้หนูไปกับพี่ขวานมาจ้ะ
พี่ขวานเหรอ
พี่ขวานเหรอ
ใช่แล้วจ้ะพี่ขวานวิเศษ
พี่ขวานวิเศษเหรอ
พี่ขวานวิเศษเหรอ
พี่ขวานวิเศษนะพาหนูไปเที่ยวมาจ้ะสนุกสนุกมากเลยจ้ะแม่
ได้ยินแล้วใช่ไหมอีตาเฒ่าแกได้ยินแล้วนะ
ก็ได้ยินจ้ะ จ้า
ไหนมาเล่าให้แม่ฟังหน่อยสิลูกวันนี้ไปไหนมาบ้างน่ะ
วันนี้พี่ขวานวิเศษพาหนูไปเที่ยวตรงนู้นมานะจ้ะแม่
เออเออโอ้ยสดชื่นอยากจะยืนอยู่บนหลังคาบ้าน เอา ลูกไม่ออกไปไหนแล้ววันนี้
หนูจะรอพี่ขวานจ้ะ
อืม
เออเออ อืม อ่ะ
พี่ขวานยังไม่มาเลยจ้ะพ่อพ่อจ๋าพ่อรู้ไหมว่าทำยังไงพี่ขวานถึงจะมาหาหนูอีกอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะเออลองเรียกดูหรือยังล่ะฮะ
เออเรียกแล้วจ้ะพ่อเรียกจนคอแห้งแล้วพี่ขวานก็ยังไม่ยอมมาสักที
ว่าถ้าอย่างนั้นจะทำยังไงกันดีล่ะ เออ
เห็นอะไรไหมตาเฒ่า
เห็นแล้ว
เห็นอะไร
ก็เห็นลูกไง
ทำไงดีล่ะตาแก่ทีเนี้ย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
สงสารไอ้หนูมันนะเพื่อนก็ไม่มีกับเขาด้วย
นั่นสิ แกลองลงไปดูสิ เดินดีๆจะตกใต้ถุน
ลูกขวานเอ้ย ไม่อยากไปเล่นกับเพื่อนๆเหรอลูกไหนว่าสนุกไง
แม่จ๋าทำไมหนูถึงได้หน้าดำหน้าเกลียดอย่างนี้ล่ะจ๊ะ
คนเราเกิดมาไม่เหมือนกันทุกคนหรอกนะลูก บางคนก็อ้วนบางคนก็ผอมขาวบ้างดำบ้างเป็นเรื่องธรรมดาของโลกแท้ๆเลยล่ะลูกเอ้ย
แต่ทำไมไม่มีใครเหมือนหนูสักคนเลยตัวไม่ดำดำแต่หน้า
ไม่มีเหตุผลที่จะต้องเหมือนกันทุกคนนี่ลูกลูกขวานจำไว้นะเกิดเป็นคนน่ะจะรูปร่างหน้าตายังไงก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าคนคนนั้นน่ะเป็นคนดีหรือเปล่าใครๆก็รักคนดีแล้วก็อยากเป็นเพื่อนกับคนดีทั้งนั้นไม่มีใครเขาอยากคบกับคนเลวหรอกนะจำไว้นะลูกขวาน
จะเป็นคนดีต้องทำยังไงบ้างล่ะจ๊ะ
เป็นคนดีเหรอลูกง่ายมากมาแม่จะสอนนะ
เรียบร้อยไหมยายหมอ
โอ้ยเรียบร้อยไปแล้วว่ะง่ายง่ายแค่เอานิ้วสะกิดเบาๆเท่านั้นเอง
มีน่าล่ะดูวันนี้ฟ้าใสเชียวนะยาย
ฟ้าก็มีใสมีขุ่นสลับกันอยู่เรื่อยๆละวะ เรื่องอะไรจะไปโทษเด็กเรามันก็ตัวเล็กแค่นั้น
เออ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 ตามใจไม่เชื่อก็ตามใจเหอะ เออเออเออ
เอ๊ะมันโผล่มาได้ยังไง
สิ
อุ้ย
ยายหมอ
ตาเถนตกไอ้บ้าเอ้ยตกใจหมดเลย
ฉันก็ตกใจไหนว่าเขี่ยมันตกน้ำไปแล้วยังไงล่ะ
เราต้องรู้จักให้อภัยนะลูก
ให้อภัยเอ๊ะให้อภัยแปลว่าอะไรเหรอจ๊ะแม่จ๊ะ
ก็อย่าโกรธคนที่ทำร้ายเราคนที่ทำไม่ดีต่อเรานะสิลูก
อืม <laughs> ฝันดำปีอะ จริงด้วยจ้ะแม่จ๋า
จริงเรื่องอะไรเหรอลูกขวาน
ก็เรื่องที่แม่บอกว่าคนเราทุกคนเกิดมาไม่เหมือนกันยังไงล่ะจ๊ะบางคนก็อ้วนอย่างแม่บางคนก็ผอมอย่างพ่อแล้วบางคนก็ขาวบางคนก็ดำแล้วบางคนก็ดำแต่หน้าตัวไม่ดำ <laughs> บางคนนะจ๊ะฟันไม่ขาวเหมือนคนอื่นนะจ๊ะแต่หน้าไม่ยักกระดำเหมือนฟันแฮะ
แล้วไงอีกล่ะลูก
ต่อไปหนูก็จะไม่อายใครแล้วล่ะจ๊ะว่าหน้าดำ
อืมดีมากเลยลูกดีมากคนใจดำน่ะน่าอายกว่าคนหน้าดำแล้วก็ฟันดำตั้งเยอะจำไว้นะลูกนะ
จ้าแม่ เฮ้อจ้าจะโดนแกล้งอีกหรือเปล่านะและจะเกิดอะไรขึ้นกับพี่ขวานอีกอย่าลืมติดตามชมพรุ่งนี้นะครับ
เกิดมาใช้เวรเกิดมาใช้กรรมเกิด มาใช้เวรเกิดมาใช้กรรม เกิดมาใช้เวรเกิดมาใช้กรรมเกิดมาใช้เวรเกิดมาใช้กรรม อภินิหารขวานฟ้าหน้า ดำดำดำ จุติมาจากสวงสวรรค์ มหัศจรรย์ขวานปราบอธรรม อภินิหารขวานฟ้าหน้าดำน้อมรับคำเทวาประทานพรเปรี้ยงเปรี้ยงฟ้าแลบแปลแปลปราดอสุนิบาตตามฟาดซัดดัสกร เปรี้ยงเปรี้ยงศัตรูร้ายกระเด็นกระดอนฤทธิรอนก่อกำเนิดกายา เก่งแสนเก่งเป็นมนุษย์แสนสุดวิเศษ คงทน